ครับ สวัสดีครับ
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft มินิเกมที่ชื่อว่า Hunger Game แล้วก็เราก็มีแขกรับเชิญชื่อ
เย้ฮังเกมแบบทีมนะครับผม
ดิ วันนี้ผมก็อยู่สีแดงด้วยนะครับ
20 วิจะเริ่มแล้วนะครับอยู่ทีมเดียวกันนะครับ ผมกระแดงนะครับ
สำหรับการตัดต่อนี้ผมก็รู้นะครับว่าตัดต่อยังไงนะครับ ก็ stop ง่ายๆเลยแค่นั้นแหละ
ใช่นะครับ
ด้านนี้มีข้างในมีของน้อยแค่สี่กล่องเอง
นะครับ
แต่ข้างนอกมีของโคตรเยอะ
ข้างนอกโคตรเยอะเลย
โคตรเยอะเท่ารูแมวครับ ข้างบนมันขึ้นสามารถขึ้นไปข้างบนได้ด้วย
หลอกมันขึ้นไปยังไง
มันขึ้นไปแล้วก็ไปเปิดหีบตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
เพื่อ
<laughs>
ถามหน่อยเพื่อ
ก็เพื่อไป
ให้มันมีคนจ้อง เขาจะขีดมัน
ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โห
เอ้ยขวานหินว่ะ
ทางไหนดีก็
ขวานหินก็ดับขวานดับไม้
ทางไหนดี อยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็อยู่ไหน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไป
มันไหน
นี่หลัง
เดี๋ยว
ไป
ตามเข้ามาก่อนทางนี้ทางนี้ เขาเจอกล้อง
เดี๋ยวข้าเจอแม่ขอ แล้วเองจะเอาก็ได้แล้วแต่
ข้าดูกันดิมีอะไรมั้งโอ้โหของดี ขอแล้วกัน ดูก่อนนะมีคนมาปะไอ้ดาบมันไงมันอะ
ไม่ได้อะ
ดาบให้
เฮ้ยก็เป็นคนมีดาบทอง
นะ
ต่างเองอะ
นี่ ไม่บอก
เออตีมัน
มา อย่าดิอย่าบัง ข้ากำลังไล่มัน
ไปเดี๋ยวช่วยอุ้ยไอคนมีสีป่าวะ
อุ้ย
อุ้ยใครตายอ่ะ ใครตาย
เกิดแน่เลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วตานตีมันดิ
รีบเอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเลดทีมเดียวกัน
เอาไปทีเดียวกันเว้ย มาเร็วกูเอาดาบมา
ใส่กางเกงใส่รองเท้าก่อน
เร็วเร็วสิ
ไหนเอาไหน
อยู่นี่
เอาดาบทองหรือดาบไม้
เอาดาบไม้ดีกว่าดาบไม้แรงกว่า
อ่ะ นี่ หมวกเด็ก
โอเค thank you
เสื้อโซ่ รองเท้ามีป่ะ
เอาใหญ่อยู่ป่ะ
อ้าว ก็นี่ไงป้าเรือนกลับมาแล้ว
มาเหรอ เอาไม่มีเสื้อเอา
อ้าว
thank you ไป
นี่มาตรงนี้
ไปไหนอ่ะ
กินอาหารก่อน
ส้มส้มส้ม
กินอาหารก่อน
ส้มว้าว
ไปเลยไปเลยนึกว่า VIP นะเมื่อกี้เห็นมึงสีทอง
อุ้ยตัน
อยู่นี่
จะตาย
เรียบร้อย
เฮ้ยเหล็กตกใจหมดดาบเหล็กโผล่นะ
<laughs> เฮ้ยโก้โก้โก้ไอคนนั้นไอคนนั้นไอสีทองไอสีทองไอสีไอ นี่ไงมีทางขึ้นอยู่ด้วย
สีส้มหรือสี
นั่นแหละ
เอ้านี่ไงทางขึ้น
ทอง
ไป
แล้วเพื่อนมันตามเราว่ะ
เฮ้ยมันกำลังมองใครอยู่วะ
ยังไง skin คล้ายๆฮีโร่บายอะ
ไปยัง
ยังมันหลบอยู่ ข้าเราดักมันอยู่ข้างล่างอะจัดการเลย
ได้ดิ
ได้ไหม
เรียบร้อยได้แล้วอุ้ย
มันใส่ไว้
ไม่โก้ข้าได้ดาบเหล็กแล้ว ข้าครับดาบเหล็กได้แล้ว
เออ กลางมันมีที่ขาปะ
มีดิ
แซม
ไป
เมแฮดีแฮแมวม
ไป
มีอะไรกี่ก้อนีอะ
มีสองก้อนอุ้ยโก้โดนเผาตรงกลางโดนเผา
เพชรอะ
ฮะเพชรไม่มีสักก้อนเลย
เพชรอะ เฮ้ยเจอกล่อง
เข้าไปตรงกลางก่อนนะ
เดี๋ยวเพิ่งดิกูได้ดาบเหล็กเหมือนกันวะ
ฮะ เหล็กไงได้เหล็กไง
ได้ดาบเหล็ก
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหอยู่ไปได้
ตาล
อะไร
เอาเสื้อเหล็กปะ
เอาดิ
เอาดิ
ไปเข้าอันนี้ก่อนไปตรงกลางก่อนไปคับของก่อน
อยู่ไหนอะ อะไรล่ะ
เอ้ยทำไมไม่มี stick
เขามี
What the freak เอามาดิ
สาย ขึ้นไม่ได้
นี่ตรงนี้
ไปแล้วอยู่นี่มาเอาดิ
โหถ้าในกล่องมีก็ถ้าในกล่องมีหีบมั่งนะ
เฮ้ยสิ่งไม่มีว่ะ
อ้าว เอาแล้วครับ
โอ้
ไม่มีเลยดิ
เฮ้ย
บอกเพื่อนนี้บอกว่าค่าของไม้
คนอะไรอะชาสุดชาใจ
โอ้ฮี
โอ้โหกล้องลอย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็งบอกว่ามี
ยอด
เอ็งได้ขวานใช่ปะ
เดี๋ยว เขาได้อาหารดาบ
ไม่มีสติก
โอ้โห
ขวานโคตรเยอะ
เกือบโดนไฟ
ไป บอกเพื่อนนี้มีอันนี้เปล่า
นี่ไงสติ๊ก
ไหนไหนขอ
นี่ครับเปิดมาแล้วเข้ามาแล้ว
เอามา
สติ๊กกับเสื้อเหล็ก
มา
อุ้ย เอ้ยอันนี้ผิดเอาไว้สติ๊ก
ไม่เป็นไร
เด็ด อย่าเล่น
แตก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 
ไม่สนุกนะ
แตกแตก
อ้าว เสื้อเหล็กให้อยู่ยังอ่ะ
ครับไปแล้ว
ให้เลยใช่ไหม
ยัง
เออให้ไปแล้วเสื้อเหล็กอ่ะ
ไม่มีเลย
อ๋อนี่
อะ
เอาไป
แตง ดีนะเพื่อนไม่ขโมย
โดนเก็บกล่องตรงนี้ก่อน
มีถุงเท้ากับหมวกดีๆไหม
ไม่มีอ่ะ
โอเคแล้วตอนนี้เหลือสีอะไรอุ้ย
เฮ้ยรองเท้ายังใส่อะไรอยู่อ่ะ
ถุงเท้าใส่เป็นหนัง
อ่ะ
หนังปะวะ หนัง
หนัง อ้าวโซ่
อะไรวะ
ลงไฟไปแล้วมั้งอ๋อนี่
<laughs> เฮ้ยโก้ทำไมคะเห็นเองยังใส่เองไม่ใส่กางเกงวะ
เอาไป ใส่เลี้ยวมั้ง อ๋อยังไม่ใส่
มีไหม
อ่ะเก็บ
เองอะไรทำไมได้กล่องทำไมได้ของทำไมได้กากจังอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไปหาตัวสุดท้ายสีน้ำเงิน
ตัวสุดท้ายสีน้ำเงิน
เออ
หาของก็นี่มาทางนี้มาทางนี้
ไป โอเค
ของนี้ก็ยังเอาไม่หมดเลย ยอดอุ้ยครับดาบเพชรได้แล้วตาล
โห โหอะไรวะเซียนเดอะเกมครับ เชื่อดิไอสีน้ำเงินคนเดียวบอกว่า what the fuck สี่ลุมหนึ่ง
3 รุม 1
<laughs> สีมันสีแดงยังเหลือสี่อยู่เลย เออ
เอา
เดี๋ยวเชื่อเด็กกล่องเดี๋ยวกล่องก็ refresh
What the fuck
ก็มันวางของอะไรปะวะ
ไม่ได้
วางได้แค่วางท็อต
วางได้ เอ๊ะแล้ววางแล้ว
เฮ้ยกล่อง refresh แล้ว
อีไปได้หรอ
ก็2 นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เปิดกล่อง
มันไม่บอกอ่ะ
ทำไมก็เปิดกล่องไม่ได้วะ อ้าวเปิดแล้ว
โอ้โหหมวกเหล็ก
อุ้ยได้หมวกดีอะ ก็เอาถุงเท้ามา
อะไรแล้ว ได้กดครบเสร็จแล้ว
ขอบคุณนะ เฮ้ยทำไมเพื่อนมีแอปเปิลทอง
นะ
What the
มันเสก
เนี่ยแอปเปิลทอง
มันเสก
เห็นปะเฮ้ยก็สีเอาสีแดง
อ๋อมันอาจจะได้แอปเปิลแล้วมันก็มาครับ ครับ
สีแดงเว้ยเพื่อน
มันอาจจะมีแอปเปิลป่ะ
เพื่อนเราเว้ยเพื่อนเรา
หาทองดิมีทองบ้างไหม มีทองบ้างป่ะ เพื่อนมันขาป่ะดิ
เอองั้นเพื่อนมันครับ
อุ๊บแป๊บ
เอาก็ไม่ยังใส่กางเกงกากอยู่วะ
มันต้องใช้กี่ก้อนนะ
ก็เขามีแต่รองเท้านะ
8 ก้อนมี4ค่ะขาด
เขามีแต่รองเท้า
4ว่ะ
เขามีแต่รองเท้าบ้าเรา
ไม่เอา
โอเค
โอ้ย
ดีละ
มีเพชรอีกก้อนไหม
โอ้ ถ้ามันเห็นว่าเรามีสี่คนนี้มันคงออกจากเกมไปนานแล้วเนี่ยแต่มันไม่มายังสู้อีกอะโอ้โห มีความเพียรพยายามมากครับ
สุดยอด ตัวนี้ต้องการทอง
เราเก็บของกากก่อน
เอ็งมีทองบ้างปะ
เก็บของกากก่อน
มีทองบ้างไหม
ไม่มี มีแต่
เอาหมวกเหล็กไป
เอาดิ
มาเอาดิ
ไหนอยู่ในหีบใช่ปะ
ไม่ใช่
เอ้ยอยู่ตรงกลางมันอะ อยู่กลาง
ตรงกลางนี่ไง เขามี กับกางเกง
เดี๋ยวมันรู้ว่าครับพวกเราบุกกลางแล้วเชื่อปะ <laughs> เออกางเกงมา
เรายึดเว้ย
ไหนวะ
กางเกงเอากางเกงยังอยู่ในตัวเอ้า หมวก
โอเค again
กางเกง
again
เฮ้ยเพื่อน นี่
ได้ปะเฮ้ยหาย
เอากางเกงอยู่นี่
ไอ้ขอเอา
เฮ้ยจะเริ่มแล้ว
เร็ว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 
เอาไป
เอ้าเอาเพื่อนได้ด้วยได้เว้ย เฮ้ยโอ้โห
ลืมใส่
เฮ้ยได้นี้ค่ะเฮ้ยแบบโอ้โหแบบนี้ค่ะชอบโอ้ย <laughs> ตายตายจีจีก่อนเลย
เอามือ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ก็ได้
มันไม่ใส่ก่อนเลย
จีจีแล้วจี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 
โว้ กูลงลาวา
จีจี
นะอาบน้ำลาวาสนุกจัง
โอเคแล้ววันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีขอบคุณครับ บ๊ายบาย